ทะลุเข้าไปนะครับ ด้านหลังของขนตานั้นนะยัง ตายังใสอยู่เลยนะครับ ตายังใสอยู่นะตายังใสอยู่ ช้างสามารถมีโอกาสเกิดลูกแฝดได้ไหมมีนะครับผมแต่น้อยมากนะครับ น้อยมากที่จะเจอเนาะ นะโอกาสเปอร์เซ็นต์ก็มีน้อยนะครับ ที่เมืองไทยเราก็มีนะครับเคยมีนะเมื่อนานมาแล้วเนาะเกิดเป็นลูกแฝดนะครับ แล้วก็ที่ข่าวที่ของสวนสัตว์ที่ต่างประเทศก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีเช่นเดียวกันในส่วนของ ลูกแฝดนะครับ แต่จริงๆนะช้างเนี่ยแอดอยู่นี่มาหลายปีแล้วเนาะคิดว่าถึงแม้ไม่แฝดนะครับ หน้าก็จะเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันแทบทุกเชือกเลย เหมือนหรือเปล่าพ่อพาย คุณมุทุ จะมีใครเหมือนนะครับพ่อพลายยูนิคอยู่แล้วนะ งายาวนะครับ 2.3 นะ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็ 2.00 นะ ยาวต้อง 2 เมตร เมื่อวานที่ทางทีมงานพี่ควานนะ แล้วก็ที่คุณหมอได้บอกเมื่อวานนี้นะครับ ถือว่าเป็นช้างที่งายาวมากนะครับ งายาวมากเลยนะ งายาวมากนะครับ นะ ดูแลกันทุกวันนะครับ ดูแลกันทุกวัน แต่ตอนนี้นี่พ่อพลายถ้าจะอิ่มอยู่หรือเปล่านะ ถ้าจะอิ่มอยู่หรือเปล่า เพราะว่านะไม่มีส่งเสียงร้องออกมา ถ้าหิวต้องส่งเสียงร้องนะ ต้องเรียกฝั่งทนนะพ่อพลาย ส่งเสียงไหม ไม่ส่งเสียงนะครับ ใช้งวงดม <laughs> กำลังดมกลิ่นอยู่ ประเมินสถานการณ์อยู่นะครับ เพราะว่าน้องช้างนี่เขาสามารถดมกลิ่นได้ไกลนะเขาสามารถดมกลิ่นได้ไกล ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ อยู่ในกระบวนการของสร้างความคุ้นเคยเนาะกับพี่ควานของเรานะครับกำลังจะเต็ม1เดือนแล้วนะครับกำลังจะเต็ม1เดือนแล้วนะครับนะก็ เรียกได้ว่าพี่ควานก็ดูแลนะครับกันทุกๆวันนะครับ ดูแลกันทุกๆวัน โชว์ mini heart นะ mini heart ปลอมๆนะครับ อันนี้เป็น mini heart เทียมนะครับ เกาหู คันที่บริเวณใบหูนะครับนะคันที่บริเวณใบหูนั่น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  นะเรียกได้ว่าพี่ควานเนี่ยไม่ใช่แค่วันสองวันนะครับ ที่จะอยู่กับน้องช้างทำความคุ้นเคยกันได้ต้องอยู่กันนานนะครับ ต้องอยู่กันนานๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่วันสองวันนะครับ ที่จะส่งมอบความรักให้กับน้องช้างนะครับนะ เราเลี้ยงช้างนะพี่ควานรักช้างของเขานะครับ หิวแล้วนะ ไม่ใช่ว่าผมจะส่งเสียงไม่ได้นะครับ <laughs> นะขออาหารอีกแล้วนะครับนี่ การเป็นควานนะจริงๆไม่ยากนะครับนะอาศัยความอดทนอาศัยใจรักนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับนี่ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ที่พี่ควานนะครับจะใจแข็งนะครับ แค่เดินมาหยิบหญ้า <laughs> หรือหยิบมะขามนะครับ น้องช้างก็จะแฮปปี้ดีใจแล้วนะครับ ใช่ไหมต่าย เนาะ ความรักนะครับนี่ เน่ส่งเสียงแล้วเดี๋ยวเราลองลุ้นกันสิว่า จะมีฝั่งไม่ทนจะตอบสนองหรือเปล่านะ ฝั่งไม่ทนห้ามใส่เอียร์ปลั๊กอย่างเดียวนะครับ <laughs> ถ้าใส่เอียร์ปลั๊กนี่พ่อพายร้องไม่เกิดผลเลยนะครับนี่ แคปไว้แล้วถ้าสวยนะครับนะ แคปไว้แล้วถ้าสวย ขอเสียงหน่อยอยากจะร้องดังๆอ่ะอยากจะร้องดังๆอ่ะเคยได้ยินไหม ดังมากเลยนะเพลงนี้ แอดกระต่ายเคยได้ยินไหมแอดกระต่ายตอนนี้เริ่มหันไปคุยกับแอดกระต่ายแล้ว <laughs> หลังจากที่คุยกับพ่อพลายแล้วก็พ่อซื้อแม่ซื้อมาสักครู่หนึ่ง <laughs> So right now Saksurin, he's standing in this area and it's quite chill out for him for today นะ It's cloudy day and also he hang the trunk นะ at the stable นะ over there. So for me, like now I'm just waiting for the result, like the mahout gonna move and then give him the food or not นะ This is effective or not. This is effective or not, because he's very smart. When he would like to have some diet for eating, he gonna call the mahout, and he's not in the frame, he just in the front of me for sure. นี่ นะ รักไม่ใช่อยู่กันแค่วันสองวันนะครับ และรักก็ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพาแสงนะครับใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง นะ เพราะว่าแสงวันนี้ไม่มีเลยนะครับ <laughs> วันนี้มืดครึ้มนะเพราะวันนี้มืดครึ้มนี่พี่ควานของเราทนเสียงเร้าหรือไม่ไหวนะครับ นำกล้วยมาโยนให้แล้วเนาะก็ นะพ่อพลายนะครับนี่ในรอบยามบ่ายนะครับรอบยามบ่ายก็ อะไรครับหมดแล้วเหรอ กินหมดแล้วแป๊บดึง ในรอบยามบ่ายนะครับนี่ทานรวดเร็วนะทานรวดเร็วนะครับ ทานรวดเร็ว ควานพี่ปิวเมื่อกี้เพิ่งเอาไปโยนให้กินหมดไปละนะ กินหมดไปละนะเมื่อสักครู่นี้ฝั่งไม่ทนเริ่มทำงานนะครับ <laughs> So for right now I'm gonna let him take a rest in this area. It's maybe have like some talking and like go to feeding with the elephant from the mahout. So we will keep the time for them. ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในรอบ 4 โมงเย็นนะครับนี่ขอบคุณทุกการพูดคุยนะการส่งอีโมจิแล้วก็การส่งดาวมาให้ด้วยนะการส่งดาวมาให้ด้วยเดี๋ยวมาเจอมารับชมกันใหม่ในตอนเย็นนะครับ 4 โมงเย็นเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับนี่บ๊ายบายบ๊ายบายเหมือนกันพ่อพลาย <laughs> เอาบ๊ายบายหน่อย
โอเคพร้อมแล้วนะ